ให้นักศึกษาประโยคปทแปด เปิดหนังสือวิสุทธิมรรค ทุติโยภาโค ไปที่หน้า หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ย่อหน้าเริ่มตั้งแต่ อาจินจัญญายตนะเป็นต้นไป ส่วน พระโยคาวจรผู้ใคร่ จะเจริญอาจินจัญญายตนะ พึงเป็นผู้ประพฤติวสีภาวะ วงเล็บ ทำให้ชำนิชำนาญ ในวิญญาณัญจายตนะสมาบัติ โดยอาการห้าแล้ว วงเล็บ พิจารณาให้ เห็นโทษในวิญญาณัญจายตนะว่า สมาบัตินี้ มีข้าศึกคืออากาสานัญจายตนะอยู่ใกล้ และไม่ละเอียดดังอาจินจัญญายตนะ ดังนี้แล้ว ตัดความพอใจในวิญญาณัญจายตนะนั้นเสีย ใส่ใจถึง อาจินจัญญายตนะ โดยว่า เป็นธรรมละเอียดแล้ว ทำในใจถึงความไม่มี ความว่าง ความเปล่าว่าง อาการที่ ว่างเปล่าไปแห่งความรู้สึกในอากาสานัญจายตนะ ที่เป็นอารมณ์แห่งวิญญาณัญจายตนะนั้นนั่นแหละ ถามว่า พึงทำในใจอย่างไร เฉลยว่า อย่าใส่ใจถึงความรู้สึกอันนั้น นึกหน่วงทำในใจกำหนดใจอยู่แต่ว่า นัตถินัตถิไม่มีไม่มี หรือว่า สุญญังสุญญังเปล่าเปล่า หรือว่า วิวิตตังวิวิตตังว่างว่าง ดังนี้แล้ว แล้วเล่าเล่า จนทำเป็นตกาหตะ วิตกาหตะ เมื่อเธอยังจิตให้ท่อง ไปในนิมิตนั้นหนึ่งเนืองอย่างนั้น นิวรณ์ทั้งหลายจะระงับ สติ จะตั้งมั่น จิต จะเป็นสมาธิชั้นอุปจาระ เธอซ่องเสพเจริญกระทำให้มาก ซึ่งนิมิตนั้นหนึ่งเนืองไป เมื่อเธอทำไปอย่างนั้น อาจินจัญญายตนะจิต ย่อมจะแนบแน่น วงเล็บเป็นอัปปนา อยู่ในความเปล่าความว่าง หรือความไม่มีแห่งมหคตวิญญาณ วงเล็บ ความรู้สึกในฌาน ที่แผ่เป็นไปอยู่ทั่วอากาศนิมิต นั้นนั่นแหละ ดังวิญญาณัญจายตนะจิต แนบแน่นอยู่ในมหคตวิญญาณ ที่แผ่อยู่ที่อากาศนิมิตฉะนั้น ส่วนนัยยะแห่งอัปปนา แม้ในอาจินจัญญายตนะนี้ บัณฑิต ก็พึงทราบ ตามในที่กล่าวแล้ว ในอากาสานัญจายตนะเถิด แต่นี่ เป็นความแปลกกัน คือ เมื่ออัปปนาจิตนั้นเกิดขึ้นแล้ว โยคาวจรภิกษุนั้น เห็นความรู้สึก ที่เป็นไปอยู่ในอากาศ ด้วยในตาวิญญาณัญจายตนะฌานอยู่ ก่อนแล้ว ครั้นความรู้สึกนั้นมาหายไป เพราะมนสิการด้วยบริกรรมว่าไม่มีไม่มี เป็นต้นเสียแล้ว ก็เห็นความไม่มี กล่าวคือความปราดไปแห่งความรู้สึกนั้นอยู่เท่านั้นเอง เปรียบเหมือนบุรุษผู้หนึ่ง เห็นภิกษุสงฆ์ ผู้ประชุมกันด้วยกรณียะ ลางอย่างอยู่ในสถานที่ประชุมมีโลงกลม เป็นต้นแล้วไปไหนไปไหนเสีย ต่อเมื่อเสร็จจิตประชุม ภิกษุทั้งหลายลุกเลิกไปแล้ว จึงมายืนที่ประตูมองดูสถานที่นั้นอีก ก็เห็นแต่ความเปล่าเท่านั้น เห็นแต่ความว่างเท่านั้น ความคิดทำนองนี้ ย่อมไม่มีแก่เขาว่า ตายจริงภิกษุมาก ตั้งเท่านั้น มรณภาพหมด หรือว่า ต่างองค์ต่างไปหมด โดยที่เขา โดยที่แท้เขาเห็นแต่ความไม่มี โดยอาการว่าที่นี้ว่างเปล่าเท่านั้น ฉะนั้น ก็แล ด้วยภาวนานุกรมเพียงเท่านี้ พระโยคาวจรนั้น เรียกว่า ก้าวล่วงวิญญาณัญจายตนะ โดยประการทั้งปวงแล้ว ทำในใจว่า นัตถิกินจิ ไม่มีสักหน่อย เข้าถึงอาจินจัญญายตนะอยู่ แม้ในที่นี้บทว่าสัพพโส โดยประการทั้งปวงนี้ ก็มีนัยยะดังกล่าวแล้วนั่นแล อันหนึ่ง ในบทวิญญาณัญจายตนะนั้นเล่า ก็หมายเอาทั้งฌานทั้งอารมณ์ เป็นวิญญาณัญจายตนะ โดยนัยยะที่กล่าวมาก่อนเหมือนกัน จริงอยู่ แม้อารมณ์ก็ชื่อวิญญาณัญจายตนะ เพราะอรรถวิเคราะห์ว่า วิญญาณัญจะ วงเล็บ วิญญาณหาที่สุดมิได้ด้วย วิญญาณัญจะนั้นชื่อว่าเป็นอายตนะ โดยอรรถว่า เป็นที่อยู่อาศัย โดยอรรถว่าเป็นที่อาศัยอยู่ ดุจคำว่า เทวายตนะของเทวดาทั้งหลาย เพราะวิญญาณัญจะ นั้นเป็นอารมณ์ของรูปฌานที่สองด้วย ดังนี้ตามนัยยะแรกนั้นแล อีกนัยยะหนึ่ง อารมณ์ชื่อวิญญาณัญจายตนะ เพราะอรรถวิเคราะห์ว่า วิญญาณัญจะด้วย วิญญาณัญจะนั้นชื่อว่าเป็นอายตนะ เพราะอรรถว่า เป็นที่กำเนิด ดังคำว่า แคว้นกัมโพชาเป็นอายตนะ วงเล็บคือถิ่นกำเนิดของม้าทั้งหลายเป็นต้น เพราะวิญญาณัญจายตนะนั้น เป็นเหตุกำเนิดของฌานนั้นเหมือนกันด้วย ดังนี้ก็ได้ เพราะเหตุที่อาจินจัญญายตนะนี้ พระโยคาวจรจำต้องก้าวล่วงเสียทั้งสองอย่างนั้น คือทั้งฌานทั้งอารมณ์อย่างนั้น โดยทำมิให้ วิญญาณัญจายตนะนั้นเป็นไป และโดยไม่ทำในใจวงเล็บ ถึงวิญญาณัญจายตนะนั้นเท่านั้น จึงจะเข้าถึงอยู่ได้ เพราะเหตุนั้นคำว่า ก้าวล่วงวิญญาณัญจายตนะนี้ พึงทราบว่า ท่านกล่าวรวมเอาฌานและ อารมณ์ทั้งสองนั้นเข้าด้วยกัน คำว่านัตถิกินจิ ไม่มีสักหน่อยนั้น มีอธิบายว่า วงเล็บ ก็เท่ากับ มนสิการอย่างนี้ว่านัตถินัตถิ ไม่มีไม่มี สุญญังสุญญังเปล่าเปล่า วิวิตตังวิวิตตังว่างว่างดังนี้ นั่นเอง แม้คำใดที่กล่าวไว้ในวิภังค์ว่า คำว่านัตถิ กินจิ คือธรรมวิญญาณนั่นแล ไม่ให้มีให้ปราดไป ให้อันตรธานไป จนเห็นว่าไม่มีอะไรอะไร เพราะฉะนั้นจึงเรียกว่านัตถิกินจิ ดังนี้ คำนั้น เรากะกล่าวการพิจารณาโดยความเสื่อมสิ้นไปก็จริง แต่ที่แท้ ความหมายของคำนั้น ก็พึงเห็นอย่างที่ว่านั่นแหละ เพราะ เมื่อพระโยคาวจร ไม่นึกถึง ไม่ใส่ใจถึง ไม่กำหนดใจถึงวิญญาณนั้นเสีย ใส่ใจแต่ความไม่มีความเปล่าความว่าง ของมันอย่างเดียวเท่านั้น จึงจะเรียกได้ว่า ธรรม ไม่ให้มี ให้ปราดไปให้อันตรธานไป มิใช่โดยอย่างอื่นแล ส่วนในคำว่า เข้าถึงอาจินจัญญายตนะอยู่ นั้น มีอรรถวิเคราะห์ว่า น้อยหนึ่งแห่งวิญญาณนั้นไม่มี เพราะเหตุนั้น แปลใหม่ เพราะเหตุนั้นวิญญาณนั้นจึงชื่อว่า อาจินจนะ มีอธิบายว่า สิ่งที่เหลืออยู่แห่งวิญญาณนั้น โดยที่สุดแม้แต่เพียงความดับก็ไม่มี ความเป็นอาจินจนะชื่อว่า อาจินจัญญะ คำนี้เป็นคำเรียกความปราดไปแห่งวิญญาณ วงเล็บ ความรู้สึกที่มีอยู่ ในอากาสานัญจายตนะ นั่นเอง อาจิน จัญญะนั้น ชื่อว่าเป็นอายตนะ โดยอรรถว่า เป็นที่อาศัยอยู่แห่งฌานนั้น ดังคำว่า เทวายตนะของเทวดาทั้งหลายเพราะเหตุนั้น ฌานนั้นจึงชื่ออาจินจัญญายตนะวงเล็บ ฌานมีความไม่มีวิญญาณสักหน่อยเป็นที่อยู่อาศัยเป็นที่อาศัยอยู่ คำที่เหลือก็มีอรรถเช่นที่กล่าวมาก่อนนั่นแล นี้เป็นคำแก้อย่างพิสดารในอาจินจัญญายตนะกรรมฐาน